นานะตัดสินใจต่อสัญญากับ Pledis อีกหลังร่วมงานยาวนานกว่า สิบสอง ปี Pledis Entertainment ออกแถลงการแจ้งข่าวการตัดสินใจต่อสัญญาของศิลปินนักแสดงสาวนานะที่พร้อมเดินทางด้วยกันต่อไปหลังจากที่ร่วมงานกันมาเป็นระยะเวลายาวนานถึง สิบสอง ปีโดยได้ระบุเอาไว้ว่านานะที่ทำงานทั้งในฐานะศิลปินและนักแสดงของบริษัทของเราได้ตัดสินใจที่จะต่อสัญญาของเธอและที่ผ่านมานานะได้ทำงานอย่างหลากหลายมาเป็นระยะเวลา สิบสอง ปีนับตั้งแต่เดบิวต์ในปี สองพันเก้า ในฐานะศิลปินของ Pledis Entertainment โดยเฉพาะอย่างยิ่งเธอได้เริ่มต้นเส้นทางในฐานะนักแสดงในปี สองพันสิบหก และได้สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในฐานะนักแสดงยอดนิยมด้วยการสั่งสมผลงานการแสดงที่แข็งแกร่งด้วยสีสันการแสดงที่ไม่เหมือนใครและเป็นแบบอย่างให้กับศิลปินภายในค่ายนานะและบริษัทได้ต่อสัญญาร่วมกันเป็นครั้งที่สามจากความไว้วางใจและศรัทธาที่เราได้สร้างขึ้นตั้งแต่เดบิวต์เราจะยังคงสนับสนุนนานะอย่างเต็มที่ต่อไปเพื่อที่เธอจะสามารถดำเนินกิจกรรมที่หลากหลายโดยเน้นที่กิจกรรมด้านการแสดงเป็นหลักและเราขอให้ทุกท่านให้การสนับสนุนอย่างอบอุ่นความสนใจและความรักต่อก้าวต่อไปในอนาคตของนานะและ Pledis Entertainment